สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันต่อค่ะถึง ห้า ทักษะนะคะที่สำคัญสำหรับยุคดิจิตอลค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ อาจจะงงๆนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะห้าทักษะที่ว่านั้นคืออะไร ชวนย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าเราได้เกริ่นกันมานะคะว่า ห้า ทักษะที่ว่านั้นคืออะไรค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ทักษะที่หนึ่งค่ะ ทักษะที่หนึ่งนะคะ คือทักษะคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาค่ะ ในโลกดิจิทัลนะคะ เป็นโลกที่มีข้อมูลมากมายมหาศาลที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาพวกเรานะคะ อย่างทุกวันทุกวินาทีเลยค่ะ เรานั่งทำงานไปแล้วก็อาจจะมีฟีดมีไถข้อมูลไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือเรื่องงานก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งไอการเข้ามาของข้อมูลที่มากมายเหล่านี้ค่ะ ทักษะคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะเป็นทักษะหนึ่งที่ช่วยในการให้เราเนี่ยค่ะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ถูกหลอกไปง่ายๆ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วไอ้ไอ้คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาเนี่ยเป็นบุญภาวาสนาที่ติดมาแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่ใช่นะคะ มันเป็นทักษะที่เราสามารถที่จะ พัฒนาให้มันอยู่ในตัวเราได้ค่ะ ซึ่งวิธีการพัฒนาก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายอะค่ะจะเล่าให้ฟังค่ะว่าถ้าเราเองเนี่ยมีมีความสนใจที่อยากจะพัฒนาใน skill เนี้ยเราต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ ที่เราจะสามารถเอาไปฝึกเพื่อพัฒนาทักษะสำหรับวิธีการฝึกให้เรามีทักษะคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ อยากให้เรานะคะเริ่มต้นจากการเป็นคนที่ฝึกตั้งคำถามค่ะ การฝึกตั้งคำถามกับทุกๆสิ่งนะคะ ที่เราได้รับข้อมูลเข้ามาในทุกวันนี้ค่ะ ให้เราฝึกที่จะตั้งคำถามนะคะ ว่าข้อความที่เด้งเข้ามาเนี้ยค่ะ เป็นเรื่องจริงไหมเป็นใครส่งมา เช่นเวลาเรานั่งนั่งอยู่นะคะ มี message ปริศนาดิ้งดิ้งดิ้งเข้ามาเนี่ยค่ะ แล้วบอกว่าอ่ะคุณเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลที่หนึ่งจากกสทช แบบนี้ค่ะ เราก็ต้องคิดแล้วว่าข้อความนี้จริงหรือไม่ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคำถามที่หนึ่งละ ตั้งตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าข้อความนี้จริงหรือไม่ สอง ทำไมเราถึงเป็นผู้โชคดี เราไปทำอะไรมาหรอ อยู่ดีทำไมความโชคดีนี้มันเกิดขึ้นกับเราได้ หรือเราจะถามต่อไปก็ได้ค่ะว่า และกสทช ที่เขาอ้างเนี่ย มันคือใครวะ มันคืออะไร มันคือหน่วยงานอะไร เพราะบางทีเนี่ย ถ้าถ้าก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้นะว่าหน่วยงานนี้คือใคร สำหรับวิธีการตั้งคำถาม ถ้าหลายคนไม่รู้จะถามอะไรดีอ่ะ งั้นง่ายๆเลยค่ะ มีเทคนิคนะคะ ถามเขาคือใคร มาจากไหน และต้องการอะไร สามอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถามกับตัวเองในทุกๆเรื่องนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้อ่านเนี่ยเป็นใคร มาจากไหน และต้องการอะไร อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้ฝึกคิดแล้วค่ะว่าสิ่งเนี้ยมันมันใช่ มันหรือไม่ใช่ หรือว่ามันถูกหรือมันผิดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราถึงจะค่อยได้แก้ปัญหาได้ เพราะว่าการที่เรารู้นะคะว่า มีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะ สามารถที่จะค่อยๆนำข้อมูลที่เราย่อยออกมาค่ะเอาไปแก้ปัญหาหรือเอาไปทำการต่อยอดอย่างอื่นได้อีกนะคะ และก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะที่พูดถึงเรื่องของที่ทำให้เราได้ฝึกในเรื่องของการฝึกคิดตั้งคำถามนะคะเขาเรียกเทคนิคนี้ว่า ห้า วาย ค่ะ เวลาที่เรามีคำถามหรือมีข้อสงสัยหรือมีอะไรที่เข้ามาในชีวิตเรานะแล้วเราใช้เทคนิค ห้า วาย เนี่ยค่ะคือการที่เราถามว่าทำไมไปเรื่อยๆจำนวน ห้า ครั้งนะคะ การใช้เทคนิคนี้โดยส่วนตัวแล้วต่ายก็ใช้บ่อยๆเหมือนกันนะคะมันจะทำให้สุดท้ายแล้วเรารู้ว่า เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรและสิ่งนี้เราทำไปทำไม และสุดท้ายจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไรนะคะเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ สมมุติสถานการณ์นะคะว่าทำไมปัจจุบันนี้สมมุติสถานการณ์เรามีคำถามว่าอืม ไม่มีเงินไม่มีเงินใช้จนถึงสิ้นเดือนอ่ะเราตั้งคำถามเลยค่ะทำไมไม่มีเงินใช้ถึงสิ้นเดือน why ที่หนึ่ง เพราะว่า เรากินเก่ง ทำไมเราถึงกินเก่ง why ที่สองเกิดขึ้นแล้วนะคะทำไมเรากินเก่ง เพราะเราเครียด ทำไมเราเครียดคำ why ที่สามนะคะทำไมเราเครียด เพราะว่าเรากลัวไม่เก่ง ทำไมเรากลัวไม่เก่งคำถามที่สี่ค่ะ why แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่อยาก ดูไม่ดีอ่ะ ทำไมเราถึงไม่อยากดูไม่ดี เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขาดความรักอย่างนี้เป็นต้นนะคะถามไปเรื่อยๆค่ะซึ่งเทคนิค ห้า วาย เนี่ยนะคะเวลาใช้อะค่ะสุดท้ายแล้วอะหลายๆคนอาจจะพบว่า สิ่งที่เราทำไปอะค่ะบางอย่างไอ้สอง สาม why แรกเนี่ยไม่ใช่ต้นตอที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนะคะแต่เป็นตัว why ที่ห้าที่หกเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นเหตุผลนะคะที่แท้จริงที่เราเนี่ยทำสิ่งสิ่งนั้นนั้นเวลาที่เราฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาค่ะสองอย่างแรกก็คือคิดวิเคราะห์ค่ะแล้วมันจะถึงแก้ปัญหาได้ในอย่างที่สาม
ดูคลิปกันจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของต่ายมีประโยชน์มีความรู้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กระต่ายด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ต่ายลงคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย